ผู้หญิงแผ้วสนิทวงศ์ ชื่อเดิม แผ้วสุทธิบูรณ์ เกิด 25 ธันวา พ.ศ. 2446 เสียชีวิต 24 กันยา พ.ศ. 2543 การศึกษา สำเร็จการศึกษาวิชาสามัญจากโรงเรียนในวังสวนกุหลาบ คู่สมรส หม่อมราชวงศ์ตั้น สนิทวงศ์ พลตรีหม่อมสนิทวงศ์เสนี อาชีพ ข้าราชการกรมศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทย นักประดิษฐ์ท่ารำ ครูสอนนาฏศิลป์ งานสำคัญ ประดิษฐ์ท่ารำสุโขทัย ประดิษฐ์ท่ารำที่ปรับปรุงจากการแสดงละครเรื่องอิเหนา เป็นผู้ฝึกสอนและอำนวยการฝึกซ้อมการแสดงนาฏศิลป์ไทยต่างๆ ของกรมศิลปากร รางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง พ.ศ. 2528 บุคคลดีเด่นของชาติสาขาศิลปะด้านนาฏศิลป์ ประจำปี พ.ศ. 2529 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติกุลจอมเกล้าวิเศษ
สุภดิ 25.